ทำไมท่านมองเห็นผงในตาพี่น้องของท่าน แต่กลับมองไม่เห็นไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของท่าน ท่านจะกล่าวกับพี่น้องได้อย่างไรว่า ให้ฉันเขี่ยผงจากตาของเธอ ทั้งๆที่มีไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาของท่านเอง คนหน้าซื่อใจคด จงชักไม้ทั้งท่อนออกจากตาของท่านก่อน แล้วท่านจะเห็นได้ถนัด จึงจะเขี่ยผงออกจากตาพี่น้องของท่านได้ พี่น้องธรรมชาติของเราเนี่ย เวลาที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ เรามักจะโทษคนอื่นเสมอนะ เป็นเพราะเธอไง เพราะเธอเป็นแบบนี้ถึงทำให้ชีวิตของฉันแย่นะคะ บางครั้งเราจะโทษคนใกล้ตัวเราว่า ก็เพราะลูกเป็นแบบนี้ไง มันเลยทำให้แม่หมดตัว เพราะลูกไม่ดีทำให้แม่เนี่ยมีชีวิตที่ไม่ดีด้วยนะคะ หรือเป็นเพราะว่า เพราะสามีไม่ดีไง สามีไม่ดีมันก็เลยทำให้ฉันน่ะต้องเป็นแบบนี้ ทำให้ฉันต้องเป็นคนที่ก้าวร้าว ทำให้ฉันน่ะต้องแบบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เป็นเพราะว่าพ่อแม่จนไง ก็เลยทำให้ฉันน่ะต้นทุนต่ำ ฉันก็เลยรับมรดกของความยากจนนั่นยังไง พี่น้องคนที่มักจะโทษคนอื่นนะจะมีข้อแก้ตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วคนที่มักจะโทษคนอื่น จะทำให้ชีวิตของตัวเองล้มเหลวไปด้วย เพราะว่าการที่เราจดจ้องอยู่กับความผิดของผู้อื่น มันทำให้เราไม่พัฒนาตัวเอง เพราะว่าเราจะไม่หันมามองสิ่งที่เราผิดพลาด เราจะไม่หันมามองแล้วก็ปรับปรุงตัวเอง พี่น้องหลายคนเนี่ยข้าพเจ้าได้ยินนะคะว่า คือการที่ชีวิตของเขาไปไม่ถึงไหน เขาโทษพ่อแม่นะว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเขามาไม่ดี พ่อแม่สอนเขาไม่ถูกต้อง แล้วพ่อแม่ก็คือไม่มีต้นทุนชีวิตให้กับพวกเขา พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะเดินไปต่อได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นข้ออ้างในการที่จะรู้สึกสงสารตัวเอง ในการที่จะหาแค่ข้อแก้ตัวให้กับตัวเอง พี่น้องมีคนที่ต้นทุนต่ำมากมาย แต่มีชีวิตที่เกิดผล มีชีวิตที่ออกมาจากกรอบ ออกมาจากวงจรของความยากจน พี่น้องคนแบบนี้มีเยอะมาก เพราะฉะนั้นคนรอบตัวเรานะคะ เราเป็นคนเลือกเองว่าเราจะให้พวกเขามีอิทธิพลต่อชีวิตของเราไหมนะเราจะให้พวกเขามาทำลายความสุขในชีวิตของเราไหมนะคะ พี่น้องถ้าเราเป็นคนที่มีข้ออ้าง เป็นคนที่ชอบที่จะมองความผิดของคนอื่น พี่น้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง บางครั้งเราโทษว่าการที่เรามีบาดแผลในชีวิต เป็นเพราะว่าเราถูกกระทำมามากนะ เป็นเพราะเราถูกกระทำมันก็เลยส่งผลให้เราเป็นแบบนี้ไง ทำให้เราเป็นคนที่แบบคือใส่คนอื่นด้วยนะคะ คนที่มีบาดแผลก็จะเอาบาดแผลของตัวเองไปใส่คนอื่น พี่น้องเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่เคยมองตัวเองนะว่าเราเป็นแบบไหน เรามักจะโทษคนอื่นนะ พี่น้องสิ่งแรกเราจะต้องสำรวจนะพระวจนะพูดเนี่ยเป็นความจริงมากนะข้าพเจ้าเคยเป็นคนแบบนั้นคนที่จะโทษคนอื่นเสมอว่าคนอื่นมีอิทธิพลทำให้เรากลายเป็นคนแบบนี้พี่น้องเรามีสิทธิ์เลือกเองตัวของเราอย่าให้ใครมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรานะนอกจากพระเจ้าเท่านั้นเราควรจะนำตัวเองเข้ามาอยู่ภายใต้อิทธิพลของพระเจ้าเลิกโทษคนอื่นเลิกโทษอดีตที่ทำให้เราเป็นแบบนี้นะคะบาดแผลในชีวิตของเราเรารักษาได้เองพี่น้องเราต้องตัดสินใจที่เราจะเข้มแข็งนะคะ การที่เราโทษคนอื่นการที่คนอื่นเนี่ยแสดงปฏิกิริยาที่ไม่ดีกับเรา อย่าให้สิ่งเหล่านั้นนะคะทำให้เรารู้สึกสงสารตัวเองแล้วก็มองว่าทำไมคนอื่นไม่ดีกับฉันเราต้องสำรวจตัวเองก่อนว่า เราทำอะไรเราสร้างสิ่งแวดล้อมแบบไหนที่ทำให้สิ่งแวดล้อมรอบข้างต่อต้านเราหรือไม่ดีกับเรานะคะสิ่งนี้มันเริ่มจากตัวเองทั้งสิ้นพี่น้องเมื่อก่อนที่ข้าพเจ้ามักจะโทษคนอื่นนะคะแล้วพระเจ้าสอนข้าพเจ้าว่าให้เราอะมองตัวเองเป็นอันดับแรกเพราะว่าเราหว่านสิ่งใดเราก็ได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นนะคะเวลานี้เรามีสิทธิแล้วที่เรานั้นจะเป็นจุดที่เริ่มต้นนะเริ่มต้นเราอยากได้สิ่งแวดล้อมแบบไหนเราเริ่มต้นหว่านแบบนั้นพี่น้องมันเป็นสิ่งที่น่าประหลาดมากสำหรับข้าพเจ้าว่าคนเราต้องการความรักแต่เรารักคนอื่นไม่เป็นแต่อยากให้คนอื่นรักเราดีกับเราแต่เรารักคนอื่นไม่เป็นเราดีกับคนอื่นไม่เป็น นี่มันเป็นความเห็นแก่ตัวของเนื้อหนัง เราอยากจะได้ฝ่ายเดียวแต่เราไม่รู้จักในการให้คนอื่นนะคะ นี่คือธรรมชาติของความเห็นแก่ตัว แต่ธรรมชาติมันไม่ทำงานแบบนั้นพี่น้องถ้าเราอยากได้อะไรเราจะต้องหว่านสิ่งนั้นออกไปก่อนนะคะถ้าตาของเราเราอยากจะมองเห็นชัดเจนนะคะเราเอาไม้ซุงออกจากตาของเราก่อนและเราค่อยช่วยเหลือคนอื่นที่จะเขี่ยผงในตาของคนเหล่านั้นออกไปนะคะประเด็นก็คือว่าพี่น้องเราเริ่มสำรวจชีวิตของเรานะคะว่าเราเป็นคนแบบไหนเรามีความคิดแบบไหนเราเป็นคนที่แสดงออกแบบไหนปากของเราเป็นอย่างไรนะคะเราปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไร แล้วเราได้รับสิ่งใดกลับคืนมาพี่น้องผลที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะอย่ามองว่าเป็นความผิดของคนอื่นแต่ให้เรามองว่าผลที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามันเป็นภาพสะท้อนมันเป็นผลในสิ่งที่เราเป็นนะคะพี่น้องอันนี้มันเป็นความจริงมากนะที่ข้าพเจ้าก็เรียนรู้ด้วยตัวเองว่าการที่เรามัวแต่จะโทษคนอื่นโทษสิ่งแวดล้อม มันไม่ได้ทำให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นเลยแต่เมื่อเราหันกลับมาสำรวจตัวเอง แล้วใช้ผลกระทบรอบนอกเป็นกระจกที่ส่องเข้าหาตัวเองนะคะมันทำให้เราเห็นตัวเองชัดขึ้นว่า อ๋อเพราะว่าฉันเป็นแบบนี้ไงสิ่งแวดล้อมก็เลยเป็นแบบนี้ฉันเป็นคนที่ใช้เงินไม่เป็นเลยฉันเป็นคนที่ไม่ควบคุมการใช้เงินเลยมันทำให้ฉันยากจนฉันเป็นคนที่ไม่คิดถึงความก้าวหน้าไม่มีความพยายามที่จะทำอะไรหรือออกมาจากความยากจนเลยมันก็เลยทำให้ฉันเป็นคนที่ยากจนอ๋อเพราะว่าฉันเป็นคนที่ชอบตำหนิคนอื่นจับผิดคนอื่นอยู่เสมอมันก็เลยทำให้ฉันมองไม่เห็นข้อด้อยของตัวเองมันก็เลยทำให้ฉันไม่สามารถพัฒนาจุดด้อยของตัวเองได้นะคะพี่น้องข้าพเจ้าอยากหนุนใจว่าทุกสิ่งเริ่มต้นที่ตัวของเรานะคะบางคนอาจจะมีลูกไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โทษลูกว่าลูกไม่ดีแต่เราอาจจะเป็นพ่อแม่ที่ไม่ได้ใช้สิทธิอำนาจหรือกลัวลูกไม่กล้าสอนลูกไม่กล้าเอาจริงเอาจังกับลูกนะคะก็ทำให้ลูกนั้นไม่อยู่ในวินัยนะคะแล้วสุดท้ายแล้วการไร้วินัยมันส่งต่อไปถึงลูกแล้วลูกก็ส่งต่อไปถึงหลานคือการไร้วินัยในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องมันมีหลายสิ่งมากที่เราจะต้องสำรวจตัวเองนะคะ แล้วใช้สิ่งแวดล้อมภายนอกใช้ปฏิกิริยาของคนภายนอกเข้ามาตอบสนองนะคะแล้วให้เป็นสิ่งที่ส่องดูว่าเราเป็นคนแบบไหนพี่น้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดในการที่จะโทษสิ่งแวดล้อมหยุดในการโทษผู้อื่นแล้วใช้เวลามาพัฒนาตัวเองพี่น้องเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพัฒนาตัวเองสิ่งแวดล้อมภายนอกรอบตัวของเรามันจะถูกพัฒนาตามด้วยพี่น้องเพราะฉะนั้นเราเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเราเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งแวดล้อมของเราเมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้องทุกสิ่งจะเป็นโดมิโนที่ถูกต้องตามนะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่สำคัญนะพระเจ้าให้สิทธิอำนาจนั้นกับเราพระเจ้าให้เราเป็นจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นในการที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมของเราให้เป็นแบบที่พระเจ้าต้องการนะคะให้เราอธิษฐานแบบนี้ด้วยกันค่ะว่าพระบิดาที่รักลูกอธิษฐานขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงลูกขอพระองค์ทรงสำรวจจิตใจสำรวจความคิดสำรวจการกระทำของลูกทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะถ้าสิ่งแวดล้อมของลูกมันเป็นผลกระทบมันเป็นผลที่ลูกได้หว่านออกไปพระเจ้าลูกอธิษฐานเปิดตาของลูกให้ลูกเห็นสิ่งรอบตัวให้ลูกเห็นและวิเคราะห์สิ่งรอบตัวของลูกเหมือนเป็นกระจกที่จะส่องเข้ามาในชีวิตของลูกว่าลูกเป็นคนแบบไหนลูกมีชีวิตมีข้อบกพร่องอะไรที่ลูกจะต้องแก้ไขเริ่มจากตัวลูกเองก่อนขอพระองค์ทรงให้ลูกนั้นมองเห็นตัวเองมองเห็นความผิดพลาดและสิ่งที่ลูกจะต้องแก้ไขพระองค์เจ้าค่ะเปลี่ยนแปลงลูกที่ลูกจะไม่เป็นคนที่โทษคนอื่นหรือใช้สิ่งอื่นเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะอยู่ในความอ่อนแอเพื่อจะอยู่ในการล้มเหลวพระองค์เจ้าค่ะอย่าให้สิ่งเหล่านั้นเป็นข้ออ้างสำหรับลูกอีกต่อไปเพราะว่าพระองค์ทรงให้สิทธิอำนาจนั้นกับลูกในการที่ลูกจะลุกขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบข้างของลูกเองพระองค์เจ้าค่ะช่วยลูกที่ลูกนั้นจะเห็นท่อนซุงในตาของลูกเองพระองค์เจ้าค่ะและจะเอาท่อนซุงนั้นออกจากตาของลูกและเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกเองพระองค์เจ้าค่ะโดยการเลิกโทษคนอื่นโดยการอ้างเหตุผลต่างๆที่จะทำให้ลูกนั้นไม่มีวินัยพระองค์เจ้าค่ะ ลูกอธิษฐานขอเปลี่ยนแปลงลูกขอชำระลูกและขอทรงสร้างวินัยในชีวิตของลูกพระองค์เจ้าค่ะและเปลี่ยนแปลงลูกให้ลูกมีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างครบถ้วนสิ่งใดที่ลูกต้องแก้ไขให้ลูกนั้นยอมในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพระองค์เจ้าค่ะโดยไม่โทษคนอื่นอีกต่อไป และจะไม่โทษอะไรภายนอกเลยพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าช่วยลูกในการที่พัฒนาตัวเองในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เกิดผลดีตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อให้ลูกนั้นเป็นคนที่ดีพร้อมรอบคอบไม่มีตำหนิใดๆเลยพระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานพระเจ้าให้เราไวต่อเสียงของพระองค์ไวต่อการทรงนำและไวต่อการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าถ้าหากวันนี้มีสิ่งใดที่ลูกต้องแก้ไขพระองค์เจ้าค่ะขอพระวิญญาณทรงนำและให้ลูกนั้นมีใจถ่อมในการที่จะเชื่อฟังในการที่จะมองสำรวจตัวเองทุกๆวันพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์และให้ตัวของลูกนั้น ได้เปลี่ยนแปลงและเกิดผลเพื่อจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อคนรอบข้างในการที่จะนำสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงให้เกิดผลด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าลูกอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในการจัดเตรียมขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เป็นเครื่องชี้นำ แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้สอดคล้องกับถ้อยคำของพระองค์ด้วยพระเจ้าเพื่อเราจะไม่มีช่องว่างให้มารซาตานรบกวนหรือขโมยสิ่งใดไปจากเราได้เราอธิษฐานประกาศการอารักขาและปกป้องส่วนมรดกของเราในทุกๆด้านพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระเยซูในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ